ต้อยติ่งจัดเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่มีดอกสวยงาม ที่ทุกคน มองว่าเป็นวัชพืชที่ไร้ประโยชน์ แต่จริงๆแล้วคุณค่ามากมาย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ สมุนไพรที่ชื่อว่าต้อยติ่งนะครับ ครับ ต้อยติ่งนั้นเป็นวัชพืชดอกสวยนะครับ ช่วยบรรเทาสารพิษตกค้างในปัสสาวะได้ดีเลยนะครับ ต้อยติ่งนั้นจัดเป็นพันไม้ล้มลุกนะครับ มีต้นสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ ตามลำต้นจะมีขนอ่อนๆขึ้นปกคลุมอยู่เล็กน้อยนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด เป็นพันไม้ที่ขึ้นได้ง่ายตามที่รกร้างว่างเปล่าทั่วไปเลยนะครับ สามารถเพาะปลูกได้ ได้ง่ายนะครับ จึงนิยมนำมาปลูกไว้ตามหน้าบ้านนะครับ ส่วนใบต้อยติ่งนั้นใบเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ออกเรียงกันเป็นคู่ๆไปตามข้อของลำต้นนะครับ แผ่นใบนั้นมีสีเขียวลักษณะใบเป็นรูปมนรีนะครับ ปลายใบมนโคนใบแหลมนะครับ ส่วนขอบใบเรียบไม่มีจัก และอาจมีคลื่นเล็กน้อย ใบมีขนาดกว้างนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ความยาวก็ประมาณ สองจุดห้า นิ้วถึง สาม นิ้วนะครับ ครับสำหรับดอกของต้อยติ่งนั้นออกเป็นช่อนะครับ คือว่าเป็นดอกเดี่ยวๆ บริเวณซอกใบตามปลายยอดนะครับ แต่ละช่อนั้นมีดอกเดียวนะครับ หรือ สองถึงสาม ดอกต่อช่อนะครับ ดอกนั้นมีก้านดอกยาวประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรนะครับ ตัวดอกมีขนาดประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะครับ ประกอบด้วยกลีบดอก ห้า กลีบนะครับ แต่ละกลีบมีลักษณะมนนะครับ ขนาดกลีบดอกประมาณ สองถึงสองจุดห้า เซนนะครับ โคนกลีบดอกเชื่อมกันเป็นกรวยนะครับ หน้าตัวดอกเป็นรูปปากแตรนะครับ ถัดมากลางดอกจะมีเกสรตัวผู้อยู่สี่ก้านนะครับ แยกกันเป็นสองคู่ แต่ละคู่ยาวไม่เท่ากันนะครับ ส่วนผลหรือเรียกอีกอย่างนึงก็ฝักนะครับ ของต้อยติ่งนั้นก็มีลักษณะทรงกระบอกและเรียวยาวนะครับ ปลายทั้งสองด้านนั้นแหลม ขนาดฝักก็ประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับ ความยาวก็ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ ฝักอ่อนมีเปลือกฝักสีเขียวแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะมีสีดำเมื่อตอนที่เขาแก่เต็มที่นะครับ ฝักแก่นั้นก็มีเปลือกฝักเป็นสีดำนะครับ มีร่องฝักแบ่งออกเป็นสองซีก ด้านในมีเมล็ด แปดถึงสิบห้า เมล็ดนะครับ เมล็ดมีลักษณะแบนคล้ายเหรียญบาทนะครับ เปลือกเมล็ดมีสีดำและมีขนยาวขนาดเล็กนะครับ ทั้งนี้ฝักแก่เมื่อถูกน้ำหรือสัมผัสความชื้นก็จะปริแตกออกเป็นสองซี่ ตามร่องแบ่งแกนฝักนะครับ สำหรับประโยชน์นั้น เขาไว้ใช้ปลูกเพื่อประดับดอกนะครับ เนื่องจากดอกมีสีม่วงสวยงามลำต้นไม่สูงมาก จึงนิยมปลูกด้วยการหว่านเมล็ดลงแปลงเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเวลาออกดอกจะออกดอกบานสะพรั่งพร้อมกันทั่วแปลงเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีขึ้นตามทั่วไปนะครับ ใช้ปลูกเป็นพืชคลุมดินลดการกัดเซาะหน้าดินด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อทำเป็นปุ๋ยพืชสดก็ได้นะครับ เมล็ดแก่ของต้อยติ่งในสมัยเด็กๆนั้นก็มักจะทำ นำมาแกล้งกันเล่นนะครับ ด้วยการนำเมล็ดแก่มาแช่น้ำนะครับ แล้วยัดใส่เสื้อของเพื่อน หลังจากนั้นเมล็ดก็จะปริแตกออกอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีเสียงดังแปะเป๊าะแปะเป๊าะแปะคล้ายระเบิดเล็กๆนะครับ ซึ่งเปลือกเมล็ดจะกระทบผิวหนังทำให้รู้สึกแสบและตกใจได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้น ยังมักนำเมล็ดแก่มาแช่น้ำเพื่อให้เมล็ดปริแตกทำให้น้ำกระเด็นและเกิดเสียงดัง อันนั้นเป็นที่น่าเพลิดเพลินเลยนะครับ สมัยตอนเด็กๆนั้นเล่นกันเยอะเลยนะครับ สำหรับสรรพคุณของต้นต้อยติ่งนั้นรากก็นำมาต้มนะครับ ดื่มใช้ดับพิษไข้ ลดอาการร้อนใน ช่วยขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะเล็ดนะครับ ช่วยขับเลือดประจำเดือน บรรเทาอาการไอ แก้แก้ เสมหะด้วยนะครับ ให้เจริญอาหาร แล้วก็ช่วยกระตุ้นทำให้อาเจียนนะครับ หลับใบนั้นก็นำมาบดหรือขย้ำก่อนใช้ทาพอกรักษาแผลทั้งแผลสดและก็แผลเปื่อย แผลมีน้ำหนองนะครับ ใบนั้นนำมาเคี้ยวช่วยแก้อาการปวดฟันได้ด้วยนะครับ แล้วก็นำใบมาขยำใช้ทาบริเวณแมลงกัดต่อยเพื่อช่วยลดอาการปวดได้ด้วยนะครับ ใบนั้นเอามาต้มน้ำก็ได้นะครับ ช่วยแก้ผื่นคันรักษาโรคผิวหนังด้วยเห็นไหมครับ สรรพคุณมากมายเลยนะครับ สำหรับดอกนั้นก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ นำมาต้มหรือชงดื่มนะครับ ป้องกันและรักษาโรคมะเร็งนะครับ ช่วยดับพิษไข้ บรรเทาอาการไอ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยให้ผ่อนคลาย แล้วก็นอนหลับง่ายนะครับ แถมช่วยให้ผิวพรรณแลดูสดใสด้วยนะครับ เมล็ดนั้นสมัยโบราณนิยมนำเมล็ดแก่มาแช่น้ำจนปริแตกนะครับ แล้วก็เก็บเปลือกเมล็ดรวมกันก่อนนำมาโปะแผลที่มีน้ำหนองนะครับ ซึ่งเปลือกเมล็ดจะช่วยดูดซับน้ำหนองทำให้แผลแห้งแล้วก็หายเร็วนะครับ นอกจากนั้นยังนำไปใช้กับแผลสดแผลเปื่อยหรือแผลอักเสบได้อย่างดีด้วยนะครับ เมล็ดสดนั้นนำมาบดแล้วก็ผสมน้ำก่อนใช้ทารักษาฝ้าหรือช่วยลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้าได้ด้วยนะครับ สมุนไพรทุกชนิดนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ สำหรับข้อเสียของต้อยติ่งนะครับ เป็นพืชล้มลุกที่มี เมล็ดจำนวนมากเลยนะครับ เมื่อฝักร่วงลงดินและมีความชื้นเพียงพอฝักจะปริแตกอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้เมล็ดกระเด็นได้ไปไกลเลยนะครับ ประกอบกับเมล็ดมีอัตราการงอกสูงนะครับ จนทำให้เกิดต้นใหม่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันจึงกลายเป็นวัชพืชในแปลงเกษตรนะครับ โดยเฉพาะพวกแปลงผักเอยแล้วก็แถวไม้ผลต่างๆ แต่ทั้งนี้ ต้อยติ่งมีระบบรากไม่ลึกนะครับ ลำต้นแตกเป็นกอจึงสามารถถอนง่ายด้วยมือนะครับ แต่ถ้าหากกระจายมากๆก็ควรใช้วิธีไถกลบนะครับ ซึ่งควรไถกลบในระยะออกดอกหรือ ฝักยังมีสีเขียวอยู่เพื่อให้กลายเป็นปุ๋ยพืชสดต่อไปนะครับ ข้อเสียอีกอย่างนะครับสำหรับต้อยติ่งนั้นเติบโตได้ดีในทุกสภาพดินนะครับ แต่ไม่ทนต่อดินเค็มนะครับ รวมถึงสามารถทนต่อการเหยียบย่ำได้ดีด้วย แพร่กระจายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วจนกลายเป็นวัชพืชต่างถิ่นที่แพร่ปกคลุมบริเวณ ได้ทั่วๆไปเลยนะครับทำให้พืชประจำถิ่นบางชนิดไม่สามารถแพร่การเจริญเติบโตได้ตามปกตินะครับ อย่างไรก็ดีสมุนไพรต้อยติ่งนั้นมีอยู่ด้วยกันสองชนิดนะครับ ได้แก่ต้อยติ่งไทยและก็มีต้อยติ่งฝรั่งนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาต้อยติ่งฝรั่งมา นำเสนอให้ชมอีกนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และมีสาระเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปที่จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ